สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ MU-X RS ครับ ถือว่าเป็น รุ่นท็อปเลยนะครับของ MU-X The Next Peak ใหม่ คันนี้ก็เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ สีเทาแล้วก็มีแต่งเติมเสริมมาด้วยสีเขียวสะท้อนแสงถึงความเป็น RS นะ เพราะว่าในสไตล์ของตัว RS เนี่ยเพิ่มเติมทั้งความโดดเด่นภายนอกนะครับภายในห้องโดยสาร แล้วก็มีเรื่องของระบบความปลอดภัยกล้องอะไรต่างๆนี้ใส่เข้ามาให้ค่อนข้างครบ จุดใหญ่ใจความสำคัญก่อนนะครับ ด้านนอกก็จะมีโลโก้ RS สีเขียวๆด้วยนะแล้วก็ตัวล้อลายของล้อนะครับ ในห้องโดยสารเห็นชัดๆก็นี่ครับ หมอน นะครับหมอนรองศีรษะ แล้วก็เนี่ยตามคอนโซลที่เป็นด้ายสีเขียวๆ stitching แบบนี้ นะฮะ ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยก็แน่นอน ADAS ใส่มาเต็มกล้องมองรอบคันใส่มาให้ รุ่น RS เป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีแต่เครื่องยนต์ 3,000 นะครับมีแต่เครื่อง 3.0 เท่านั้น แต่มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อตัวที่ผมเอามาขับวันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อก็เรียกว่า เป็นตัวท็อปเป็นตัวเต็มของ MU-X RS เลย นะพูดถึง Isuzu MU-X เนี่ยผมยังคงชอบภายในห้องโดยสาร เรื่องของความกว้างขวางความนุ่มนวลสะดวกสบาย แต่ว่าในรุ่นนี้ก็เพิ่มเติมมาในเรื่องของอรรถรสในการขับ เราจะเห็นว่ามีการตอบสนอง ของคันเร่งดีขึ้นนะครับแล้วก็เนี่ยในเรื่องของระบบความปลอดภัย มีเสียงเตือนมีการเตือนต่างๆเนี่ย เรียกว่าครบนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีเสียงเตือนแล้วจะมีแถบบาร์สีแดงด้วยนะครับ ว่าเข้าใกล้รถคันข้างหน้า ก็เตือนตึ๊ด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 เนี่ยนี่เสียงจริงๆเลย ผมกำลังขับผ่านในย่านที่คนค่อนข้างพลุกพล่านรถค่อนข้างเยอะด้วย หน้าจอตรงกลางครับ ก็จะบอก เรื่องของการที่เราเซตไว้ในอย่างเรื่องของระบบส่งกำลัง นะฮะ บอกได้นะและมีระบบ ADAS นี่ปรับแยกมาเลยนะครับระบบไฟฟ้า องศาระบบส่งกำลัง นี่ ระบบ ADAS นี่เลือกจิ้มเอาเลยนะครับอันนี้ใช้งานอันนี้ไม่ใช้งาน เปิดปิด เรียกว่าสั่งการง่าย น้ำหนักพวงมาลัยขับในเมืองก็ค่อนข้างเบานะฮะง่ายสะดวกสบายแต่ถ้าเติมความเร็วเติมคันเร่งเข้าไปหน่อยก็จะมีพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึง นะครับ หน้าจอรายละเอียดทุกอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคมชัดดี บอกในทุกรายละเอียดของการขับขี่ได้ เต็มๆเลย นะ Paddle Shift มีมาให้นะครับ พอเป็นรุ่น RS นี่ ผมต้องบอกว่ามันต้องมีอะนะในแบบ Paddle Shift หรือจะโยกคันเกียร์นะครับ Shift up Shift down จากตรงนี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝาท้ายด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้าครับแล้วก็สั่งการง่ายคือใครที่กลัวว่าเฮ้ยจะยื่นเท้าเข้าไปแตะโดนไม่โดนไม่ต้องละ รุ่นนี้นี่จะเปิด ฝาท้ายไฟฟ้า ง่ายมากนะครับเดินเข้าไปเซ็นเซอร์จับไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ต้องถึงขั้นแบบเอาเท้าควานหาไม่ขนาดนั้น นะครับ ระบบเครื่องเสียงต่างๆก็ใส่เข้ามาให้ครบถ้วนเลย ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือเบาะครับ เบาะนั่งสไตล์แบบ bucket อย่างเงี้ยแต่ไม่อึดอัดนะ แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับที่ทำให้เบาะไม่อมความร้อนเหมาะกับอากาศของเมืองไทยดีนะครับ อีกอย่างคือเสียงการเก็บเสียงครับดีนะนอกจากเสียงเครื่องเบา ลงแล้ว เรื่องของการเก็บเสียงของห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้น ทำให้มันเหมือน2แรงบวกอะ เปิดเพลงฟัง เปิดวิทยุฟังสบายๆ หน้าจอสัมผัสตรงกลางเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆได้นะครับจิ้มเลือกเอาเลยเนี่ยเชื่อมง่าย กดคันเร่งหน่อยนะอ้าวใกล้ ปื๊ด ไม่กระเด้งมาก นะเมื่อกี้เจอรอยต่อถนนเจอถนนที่มันขรุขระ ก็ เป็นไปตามสภาพครับแต่ไม่ได้แบบ กระเด้งหัวสั่นหัวคลอนไม่เป็น เบรกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมว่าทำได้ดีนะ เนี่ย ระยะแป้นเบรกนะครับแตะเบรกไปการ set up เบรกต่างๆเนี่ย ก็ขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจ สำหรับเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรถือว่าทำได้ดีนะ นะอยากจะเร่งแซงก็เร่ง และเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วย นะน้ำหนักที่มันมีมากขึ้นแต่ว่ายังได้อัตราสิ้นเปลืองระดับ10 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่น่าจะพึงพอใจครับสำหรับคนที่ใช้รถเครื่องยนต์ขนาดนี้น้ำหนักตัวรถขนาดนี้ครับ MU-X RS นะครับเอาที่ชอบก่อน 1 ชอบภาพรวมครับภายนอกดูสปอร์ตนะครับดูทันสมัยขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของการตกแต่งลายล้อนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาภายในครับรายละเอียดอย่างเรื่องของเบาะเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้รวมไปถึงสีด้วยดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นครับอย่างที่2ครับรถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งมันสอดคล้องกับพละกำลังของเครื่องยนต์การตอบสนองการทำงานของเครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับอย่างที่3เลยคือความเป็น Isuzu ครับความเป็น Isuzu เลยคือด้วยแบรนด์ครับเรื่องของการใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินศูนย์บริการที่มีรองรับครอบคลุมทั่วประเทศราคาซ่อมบำรุงดูแลรักษาที่เข้าถึงได้ง่ายอย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของราคาขายต่อที่ไม่เป็นรองใครอันนี้คือความเป็น Isuzu นะครับแต่ถ้าถามว่าจะมีสิ่งไหนที่ผมอาจจะต้อง ติสักนิดนึงนะผมว่ามันยากครับมันยากว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับเพราะว่าในรุ่นย่อยที่เขามีมาให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดว่าได้ลองขับรุ่น RS ก่อนแล้วผมเชื่อว่าจบง่ายทุกคนครับมุ่งตรงไปที่ RS อยู่แค่ว่าชอบสีไหนเท่านั้นเองครับ